เยอะมากพี่ตัวเล็ก สี่สิบนาทีแล้ว
แม่ก็ตัดต้นนี่ออก
หือ
ต้นข้าวไร่อะ
อืม แต่หมู่บ้านอยู่แล้ว โอ้ยไปหมดแล้ว <laughs> น้องแตนมาปลาหนีหมดเลย กำลังจ้องให้พี่ตัวเล็กดูอยู่ <laughs>
ยังไงเขาก็มาอยู่เนี่ยเต็มอยู่
ปลาหนีหนีหนี <laughs> ปลาหนี
ไม่หนีเต็มอยู่
มาแล้วมาแล้วพี่ตัวเล็กมาแล้ว <laughs> หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าดูดูชัดชัดดูชัดชัดดูกันให้จะจะ <laughs> มึงในกล่องตัวใหญ่เนาะ <laughs>
อืม
เพราะว่าเขาซูมเลยค่ะซูม
เมืองไก่ไงเมืองไก่กับตัวไง
เราซูมนะคะ เราซูม
กระจุกที่ตรงไอ้บัวมันหายไปเลยนะ ก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิมแบบเจ๊เยอะเหมือนเดิม
หลายคือเก่าหลายคือเก่าเบิ่งเบิ่ง
ดูลอตเตอรี่ไม่เห็นมีเลย
ลอยคอรอคอย เลขติดเก้าเขาจะหายหมดนะเธอ
ฮะ
เลขติดเลขตัวเนี้ยลอตเตอรี่หายหมด เขาซื้อหมด
อืม ไม่มีอ่ะเลย ยิ่งยายพรน่ะเลขไหนที่เด็ดๆดังๆน่ะเก็บไว้เก็งราคา <laughs> ตาแดงแกพูด
<chuckles>
โอ้เลขดังๆเด็ดๆเนี่ยแกก็เก็บไว้แกก็บอกว่าไม่มีคนเอาไปแล้วแกก็เก็บไว้เก็งราคา
หรือว่าเก็บไว้กินเอง
บ่จัก ขายร้อยหนึ่งก็จะฟาดไปสักร้อยสี่ร้อยห้า <laughs> เลขดังเลขเลขมันงามนะ <coughs>
หลายหลายเลยพี่ตัวเล็ก
เขาจะ
ชอบไลฟ์นี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
<coughs>
ซับสไครบ์ ให้เกษตรในเมืองด้วยนะจ๊ะ สี่สิบสี่ นาทีนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณลมบนนะคะ
ร่มบนมีแค่ <coughs> สูงสุดหาสิบสอง
วันนี้ลมแรงนะคะ
นิดเดียวแป๊บเดียว
วันนี้ลมแรงจะถึงร้อยละ
อืม เจ๊เยอะไม่เยอะละ
ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยายรัฐขายดีดี ฝั่งตรงข้ามก็มีกาแฟไม่มีใครไปซื้อ <laughs>
<chuckles>
มาซื้อแต่ของยายรัฐนี่แหละ